Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ อยู่กับสถานที่เดิมๆนะคะ วันนี้น่าจะได้แค่สองเพลง เดี๋ยวจะต้องเก็บของ อ๋อบูมลืมไปว่าเดี๋ยวบูมจะต้องเก็บของเพื่อไปต่างจังหวัดอีกแล้ว เดินทางต่างจังหวัดบ่อยจังเลย แล้วก็ไม่สบายเอาจริงๆคือบูมถ่ายก่อนนะเนี่ย มีช็อตที่บูมจะไอด้วยนะ แต่บูมก็ตัดออกหลายหลายช็อตมาก เพราะว่าบูมกลับมาจากภูเก็ตอะแล้วบูมก็ปวดคอ เจ็บลำคอเส้นอุ้ยตอนนั้นกลัวมาก โควิดปะวะ โควิดปะวะทำไงวะ ไปซื้อที่ตรวจมาแล้วมาตรวจก็ไม่มีค่ะ หว่องก็ไม่มี ไม่เจอเหมือนกัน บูมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบูมพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วบูมก็เจ็บคอมากๆ แสบคอกลืนน้ำลายไม่ได้ ก็อาจจะเป็นอาการเจ็บคอธรรมดาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เพลงนี้ที่บูมจะมาทำนะคะ ก็คือเพลงของน้องตูนของเรา Xychedelic นะคะ ที่เป็นเหมือนแบบเจ้าพ่อ visual เออ visual ของทั้งวงการ rap เลยนะคะ แบบ เอ็ม วี ต่างๆใช่ไหมคือแทบจะแบบวงการอะเป็นของธนชัยน้อยฉายากันหมดเลยนะคะ ถ้าใครจะแบบมี visual สวยๆนะคะ เท่ๆเฟี้ยวๆติดต่อน้องตูน Xychedelic เจ้าของเพลงนี้ไปได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องก่อนน้องได้รางวัล Hidden Gem นะคะ จากเพลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในนั้นก็มีธนรัตน์นะคะ คือคุณหว่องของเรานะคะ ไปร่วม เอ็ม วี ด้วย วันนั้นก็คือเป็นวันที่วุ่นวายกันมากเลยใช่ไหมน้องตูน เฮ้ยงงไปหมดแต่ทุกอย่างมันผ่านมาได้ด้วยดี แล้วน้องได้รับรางวัลประสบความสำเร็จมาก ดีใจกับน้องด้วยนะคะ พี่ดีใจด้วยแล้วพี่มีความสุขด้วยนะ สู้ๆต่อไปทำทุกอย่างที่น้องอยากทำให้เต็มที่เลยนะคะตูน โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเพลงนี้กันเลยนะคะ ที่ตูนทำนะคะ คือเพลงฝากความคิดถึงมาเป็นแบบเพราะๆเพลงรักนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ EH กับ Xychedelic ฝากความคิดถึง ตูนเหรอ อ๋อใช่ใส่แมสสองชั้น กลัวจัด แต่ไม่แปลกหรอก มันต้องกลัวถูกไหม เพราะว่าน้องตูนก็มีครอบครัวใช่ไหมล่ะ
ยังคงคิดถึงเรื่องราวความรักของเราวันเก่าฝากความคิดถึงด้วยดาวและตอนนี้ฉันก็พร้อมนั่งเมา
อืม
เห็นเธอและเขา
เขาอ้างเปล่านั่งเมาเนี่ย
รักกันยินดีด้วยถ้าเขาดูแลดีกว่าฉันยินดีกับความสัมพันธ์ขอให้เธอรักกับเขาแบบนี้ให้นาน
นั่งดูรูปเธอกับเขา
เวสเกตปะ
นั่งอยู่จนเช้าตอนที่ฉันกำลังเมามองดูเธอเก็บกระเป๋ายังคิดมากอยู่ถึงคืนไม่ว่าฉันหลับหรือตื่นฉันยังเก็บเธอไปคิดถึงในฝันแค่อยากบอกรักแบบเดิมมันทุกวันอยากให้เธออยู่ข้างฉันนั่งรอเธอกำลังจะทำงานแล้วก็เข้ามาซบตรงที่หัวไหล่ฉัน
ใช่ไหมน้อง อ่า เวสเกตเวสเกต feel เดียวฉันตอนนี้เลยปะเนี่ย
ยิ้มให้ซึ่งกันและกันมองดูว่าตาคู่นั้นแต่ตอนนี้ทำได้แค่ภาวนาอยากให้กลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะไม่มีใครเหมือนเธอ ยังคงคิดถึงเหลือเกินความรู้สึกฉันตอนนี้มันไม่เป็นดังเหมือนเคย
ยังคงคิดถึงเรื่อง
คืออยากโพสต์
ความรักของ
แต่ว่าโพสต์ไม่ได้คือหมายถึงแบบใจแบบจะโพสต์ดีวะจะโพสต์ไม่ดีวะเออ
ด้วยดาวและตอนนี้ฉันก็พร้อมนั่งเมา เห็นเธอและเขา รักกัน ยินดีด้วยถ้าเขาดูแลดีกว่าฉันยินดีกับความสัมพันธ์ขอให้เธอรักกับเขาแบบนี้ให้นานตอนนี้ฉันยังสำคัญหรือเปล่ายังคิดถึงฉันหรือเปล่าเธอบอกทำงานและฉันรอเธออยู่เหมือนเก่ารักที่เธอมีให้เขาฉันยิ่งรู้ยิ่งปวดร้าวแต่ให้ฉันกลับไปหามันก็ยังไงอยู่ฝากความคิดถึง ด้วยความคิดถึง มันอาจไม่ซึ้งเหมือนตอนเราเคยอยู่ด้วยกันด้วยความคิดถึงจากใจของคนคนหนึ่งมันทำให้รู้ว่าเมื่อก่อนเธอสำคัญมากแค่ไหน
เธอไม่มีสาวเดินแล้วเดินกันเอง
เหลือเกินความรู้สึกฉันตอนนี้มันไม่เป็นดังเหมือนเคย
ยังคงคิดถึง เรื่องราวความรักของเรา วันเก่า ฝากความคิดถึง ด้วยดาวและตอนนี้ฉันก็พร้อมนั่งเมา เห็นเธอและเขา รักกัน ยินดีด้วยถ้าเขาดูแลดีกว่าฉันยินดีกับความสัมพันธ์ขอให้เธอรักกับเขาแบบนี้ให้นาน
น้ำตาไหลเลยจ้า What do Y E H
ปั้น
อืม
ถ้ามึงได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งอะมึงอยากพูดอะไรกับเขาวะ
ขอโทษทุกอย่างที่เคยพลาด แล้วก็ถ้ากลับไปได้อยากดูแลให้ดีกว่าเดิมเว้ย
โอเค
แค่นั้นเองพี่
ประโยคสุดท้าย โอเคทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap นะคะ ที่บูมบอกว่าบูม feel นี้ไม่ได้ว่าเลิกอะไรกับบอกนะ แต่แค่หมายถึงแบบคิดถึงนางอะไรเงี้ยอยู่ห่างกันเพราะว่าต้องทำงานอะไรเงี้ยโอเค มาไปตามไป recap ค่ะ